จั่งใดอ๋อมเฮ็ดคลิป
โอ้คักอยู่เดะคักอยู่เดะ
อืม คลิปนี้เขาก็คลิปใหม่
เอออุ้ยยอดอันมึงเป็นพันพู้นใด
โอ้ เก่งเก่งเก่งเขาก็เฮ็ดใหม่ได้ส่ำนี่ ถือว่าเก่งแล้วเฮ็ดอีกเฮ็ดอีกเฮ็ดอีก
อืมอืมโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอรับโทรศัพท์ก่อนเด้อผัวโทรมาฮัลโหลอืมอืมเออจักหน่อยเดี๋ยวก็กลับแล้วเออห่วยเออเออสิกลับแล้วล่ะหึ
ผัวโทรมาตาม
เออข้อยสิได้เมือแล้วเด้บัดทีนี้
มื้อนี้เห็นโทรมาสามรอบสี่รอบอะเนาะโทรได้โทรดี
อือ อืม
เดี๋ยวเฮ็ดอีกก็เกินนี่บ่ทันได้หยังอยู่
โอ้ บ่บ่บ่ข้อยสิเมือแล้ว
เฮ้ยโทรตามเมียว่าซั่นปานเมียเพิ่นผู้งามคักงามแน่เดี๋ยวเบิ่งหน้าปานแบ้รถเหยียบกระป๋องก็บ่ปานเฮ้ยตามได้ตามดี
เอาเพิ่นเบิ่งอีหยังหั่นเออมีแต่ข่าวร้ายๆแท้เอ้อ
อืม
อันข้อยเบิ่งเจ้าช่วงนี้เจ้าคือบ่สอบ่ใสเจ้าคือเป็นเศร้าๆหมองๆคือจั่งคนคิดหลายนี่แหม
อืม คิดหลายอยู่ ช่วงนี้เอื้อยฝันบ่ดี เอื้อยฝันเห็นว่าอ้ายศักดิ์ไปมีเมียน้อยทุกคืนทุกคืนแหม จักเป็นหยังหรือว่าเป็นเอื้อยคิดหลายบ่ฮึ
เจ้าบ่ได้คิดหลายดอกเป็นหยัง
เป็นหยังหั้น
เจ้าเป็นประสาทก็เบิ่งหน้าผัวเพิ่นแหน่ขี้ให้ๆแหล่ๆดำๆซะล่ะจักผู้ใดผู้สาวทางไหนเขาสิมามักนำ
หวะมึงว่ากูผู้ให้บ่บาด
เฮ้ยข้อยบ่ได้ว่าเมียเจ้าพู้นว่า
โอ้ คือบรรยากาศดีแท้มื้อนี้
เอ้าไอ้ซัก
เออ
โอ้ยเจ้ามานั่งอีหยังนั่นสบายอารมณ์เสยเตยเว้ยอยู่แท้
เออเจ้าสิไปไสหรอม
โอ้ข้อยว่าสิไปเยี่ยมบักอูด
เอ้ามันเป็นหยัง
โอ้ยมันบ่สบายมันเหี่ยวบ่ออก
เอ้าคือว่าจังซั่น
เอ้าเอ้าก็สิบ่อันนั้นจั่งใดเนาะกลางเว็นกลางคืนมันก็บ่ได้อยู่กับลูกกับเมียจักเทื่อแหมมันก็เลยฮู้ตันตั่ว
ฮ่า คือว่าจังสันหูตัน
เออหูตัน เดี๋ยวอั่นข้อยไปเยี่ยมมันกันเด้อ
เออเออเออ ห่วยอย่าลืมถามมาให้นำเลยหูมันตันอีหลีบ่หัน
เออเดี๋ยวข้อยสิถามมันให้ดอก
สร้างวางสันหูตัน มันตันอีหลีบ่วะ